มาครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับสินค้าตัวนี้เลยนะครับสว่านของเดลตันนะครับ สว่านของเดลตันนะครับใน ชุดนี้นะครับ จะมีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับผมและตัวสว่าน1เครื่องนะครับพร้อมสายชาร์จนะครับผม แบตนะครับ64โวลต์นะครับผม ขนาดตัวนี้นะครับใส่ได้ใหญ่สุด10มิลนะครับ แรงบิดอยู่ที่85นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับเจาะไม้นะครับผม เจาะไม้ สามารถทำงานได้หลากหลายประเภทนะครับ เจาะไม้ได้นะครับผมแล้วก็เจาะเหล็ก เจาะเหล็กนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจสินค้าตัวนี้นะครับของเดลตันนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับผมที่ตะกร้าด้านล่างนะครับได้เลยนะครับ สินค้านะครับพร้อมส่งนะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ